สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรามา ดูความรักสถานะ คนคุย สถานะไม่ชัดเจนนะคะ การอ่านเนี่ย เป็นการอ่านแบบโดยรวม ฉะนั้นแล้วหัวข้อนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องมีคนในใจหรือคนที่คุณศึกษาดูใจคุยอยู่ด้วยดีลอยู่ด้วยนะคะ จะต้องมีการพูดคุยกันอยู่นะ จะเปิด ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขานะคะ แล้วก็เช็คพลังงานของเขาด้วย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุก คอมเมนต์ที่น่ารัก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ และเดี๋ยวตอนท้ายจะมีไพ่ ความจริงจากใจของเขามานะคะ เรามาเริ่มพลังงานที่เขามีต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้หน่อยนะคะ จริงๆแล้วว่าคนคนนี้เหมือนแบบว่า ถามว่าโลเลลังเลไหม เขาอะไม่ได้โลเลไม่ได้ ลังเลนะ เพียงแต่ตัวเขาเองอะ เหมือนกับคนที่เพิ่งเริ่มกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเกี่ยวกับ หน้าที่การงานอะไรของเขาอะนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าพื้นฐานแห่ง ความรักที่มันยืนยาวเนี่ย ตัวเขาเองก็จะต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อน หรือมีความพร้อมก่อนในเรื่องของการดูแลคนคนหนึ่งอะนะคะ เรามาดูกัน แล้วตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะ โอ้ เขาค่อนข้างคิดมากนะ ในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่า ตัวเขาเองอะพลังงานหลักเขาในตอนนี้ หรือแม้กระทั่งพื้นฐานนิสัยเขา เหมือนกับคนที่อยากใช้ความคิดเงียบๆอยู่คนเดียวในตอนนี้เคยเป็นกันไหมถ้าเคยเป็นเราอาจจะเข้าใจเขานะคะ แต่เขาเองเขาก็มีความคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกัน คนคนนี้เวลาที่จะตัดสินใจคอมมิตเมนต์หรือรักใครอ่ะ เขาจะไม่ค่อยใช้ความรู้สึก เขาจะใช้เหตุและผล เช่น คบกันแล้ว ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องทะเลาะกันบ่อยๆ อาจจะมีการยืดเวลาออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากแบบรักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบคบกันไปทะเลาะกันไป นะ มีความคิดมากเรื่องของคุณอยู่อ่ะ ออกแนวหมกมุ่นเลยนะ เพราะราชาถือดาบคือเป็นเจ้าแห่งความคิดอ่ะ หนึ่งดาบ ถ้าสถานะของคุณกับเขาอะก่อนหน้าเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจากตามหน้าไพ่นะคะมองว่า เขาจะตัดสินใจนะ The Wheel มันคือการก้าวไปข้างหน้าอยู่แล้วในการพัฒนาความสัมพันธ์หรือยกระดับความสัมพันธ์มีความคิดนี้อยู่ค่ะ อัศวินถือไม้เท้า เดี๋ยวคุณรอเขาจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาเสร็จนะ เขาจะเหมือนกับมีพลังอะในการเดินหน้าความสัมพันธ์คล้ายๆกับ ถ้าที่ผ่านมาคล้ายๆกับหมดไฟหมดไฟในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยในฝั่งของเขานะคะเดี๋ยวเขาจะพอตัวเขาอะเริ่มดีขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือมีแรงกายมีแรงใจมีความมั่นใจในการเดินหน้าความสัมพันธ์และคุณจะตกใจนะกับพลังงานที่มันแบบว่าเหมือนอยู่ดีๆเขาก็ ทำดีแล้วก็พุ่งเข้าหาคุณ สองไม้เท้ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดในเรื่องของอนาคตกับคุณไว้นะคะ คือคิดนะไม่ใช่ไม่คิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณน่าจะเป็นคนที่หนึ่งพึ่งพาแบบคล้ายๆกับ อันดับแรกเลยอ่ะรู้จักทำมาหากิน แล้วก็ในเรื่องของคุณไม่ค่อยเหยาะแหยะแล้วก็คุณไม่ค่อยอยู่เฉยๆเขาว่าน่าจะยอมรับศักยภาพอะไรบางอย่าง ในตัวของคุณอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการทำงานของคุณ The Moon เพียงแต่คนคนนี้นะคุณน่ะไปทำอันนี้เปิดความรู้สึกแล้วนะ <laughs> ลืมบอกความรู้สึกของเขามีความอ่อนไหว มากๆกับคุณนะเพียงแต่คนนี้เป็นคนที่ราชาถือดาบเป็นคนที่พูดไม่เก่งคือพูดน้อย มากๆอะค่ะ แต่ไอความพูดน้อยของเขาอะมันไม่ใช่เขาไม่พูดอะไรเลยนะ อีกอย่างหนึ่งอะ คนเนี้ย ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเขาเคยคบเคยคุยหรือเคยอะไรกับใคร แต่ก่อนที่จะเจอคุณน่ะเขาอาจที่จะแบบว่า ไม่คิดอยากจะมีความรัก แต่พอมาเจอคุณคุณไปปลุกสัญชาตญาณบางอย่างที่ทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากดูแลคนรักให้ดี เขาเป็นคนที่เอาจริงๆนะอีกในหนึ่งคนนี้เป็นคนที่หนึ่งบ้างานมากๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คือจะทุ่มเทให้กับการทำงานมากกว่าในเรื่องของความรักอันเนี้ยมันเหมือนเป็นข้อเสียของเขาเหมือนกันที่เขาก็รู้ตัวเขาเองนะคะ สามไม้เท้า มีความรู้สึกกังวลเหมือนกันนะกับอนาคตในความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่เกิดขึ้นน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งอธิบายไม่เก่งก็ได้นะคะ ทำไมเขาถึง ชอบคุณรู้ไหมเพราะว่า อันดับแรกคุณเป็นคนที่รู้จักดูแล ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายโยคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสรรหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองใช่ไหมแล้วเขามองแบบนี้ มันก็เลยทำให้ เขารู้เลยว่า คุณก็รู้จักดูแลผู้อื่นด้วยเช่นกัน คุณเป็นคนจิตใจอ่อนโยนมากๆอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ มีข้อหนึ่งก็คือ เวลาเขาคุณค่อนข้างรู้ใจเขาอะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่กดดัน เป็นคนนุ่มอะ ตัวคุณนะคะ สิ่งหนึ่งที่เดมโพโลเป็นอาจจะเป็นข้อเสียของเขาเดมโพโลไม่คนเราทุกคนนะคะมันไม่ได้แบบสว่างไปซะหมดเนาะ มากับไพ่เดอะมูนนะจะบอกว่า ตัวเขาเองมีการวางแผนอนาคตไม่เท้านะ ในเรื่องของการคบกันตกลงปรงใจการแต่งงานการดูแลคุณแต่เขาเพียงแค่กังวลว่าที่เขาต้องทุ่มเทให้กับงานมากๆเลยอะค่ะ เขาไม่อยากคบแล้ว เหมือนพากันมากัดก้อนเกลือกินหรือว่า กลัวดูแลเป็นคนรักที่ไม่ดีพอเพราะเขาไม่อยากแบบ บอกว่ารักคบปุ๊บแล้วเลี้ยงแบบทิ้งขว้างอะคบแบบให้คุณหากินเองอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะดูแลให้ดีความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะมีบททดสอบ อยู่นะคะแต่บททดสอบเนี่ย จากตามหน้าไพ่นะอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมมากๆจะไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม แต่จะเป็นในเรื่องของพอจะแต่งงานอะเฮ้ยยังไงดีวะมันจะมีความแบบ มันไม่ใช่โลเลแบบไม่แต่งนะจะดีพอไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาเป็นคนที่ ออกแนวทุกอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องเพอร์เฟกต์ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบกดดันตัวเขาเองด้วย นะอันเนี้ยอาจจะเป็นข้อเสียข้อหนึ่งของเขานะคะแต่ถ้า ใช้ความเข้าใจแล้วหนักแน่นกันพอจะผ่านบททดสอบนั้นไปได้นะ ขอดูหน่อยนะคะขอดูเพิ่มเติม เราความแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน ราชินีถือเหรียญ Justice โอ้โห Hierophant จะมีข้อตกลงอะข้อตกลง หรือคำมั่นสัญญาที่เขาจะรับผิดชอบคำพูดแล้วก็คำมั่นสัญญาอันนั้นเอาไว้ด้วยนะคะมีเกณฑ์อาจจะแบบว่า พาไปเจอครอบครัวด้วยก็ได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการตกลงปรงใจคบหากันแบบเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นการเลื่อนระดับความสัมพันธ์นี่ไง คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องที่แตกต่างกันบ้างนะคะเหมือนไพ่แนะนำว่า ลองพูดคุยในเรื่องที่แบบมีความชื่นชอบเหมือนกันนะหรือบางทีอ่ะ อันเนี้ยบางทีแล้วอ่ะเราอาจที่จะต้องเคยเป็นไหมแบบว่า ก็คุยกันอยู่ดีๆอ่ะ แล้วเราไปเจอฟีดข้อความที่มันดาร์กนิดนึง ไปทะเลาะกันเฉยเลย ให้ระวังตรงเนี้ยเอาไว้หน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวไพ่ข้อความอยู่ไหนเนี่ย ไพ่ข้อความจากเขาจากเขาถึงคุณนะคะ ขอสัก3ใบเหมือนกัน อ่ะเขาอะมองหาคุณอยู่ตลอดเลย คุณหายไปไหนคล้ายๆกับแบบว่าในชีวิตประจำวันเขาอะเขาจะวางคุณ ไว้ด้วยถึงแม้แบบยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วเขาก็ รู้ว่าบางทีอะเขาบางทีเหมือนเขาแอบน้อยใจนะมันมีเดอะมูนด้วยใช่ไหม เขากลัวว่าเขาว่าจะไม่ใช่ สำหรับคุณนะคะ แล้วก็มันมีบางอย่างที่เขาล้ำเส้นคุณเปล่า ล้ำเส้นคุณเนี่ยอาจจะแบบว่าหึงหวงหรือแม้กระทั่งมองดูทุกๆที่ใช่ไหมอาจจะแบบแอบส่องอะไรอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะคะ ขอดูอีกอันนี้ tarot หน่อยสิ อ๋อนี่ไงแอบส่องจริงๆด้วยก้าวไม้เท้าคือบางทีแล้วอะ เขาแอบหึงแล้วก็แอบหวงคุณหนักมากกลัวว่าแบบว่า คุณน่ะจะไปทำดีๆ กับคนอื่น มีความระแวงมีความไม่ไว้ใจคุณด้วยนะ เขาอะโอเคนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ทุกๆคนได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ